วัสดีทุกๆคนกันเลยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับช่อง Neua ip Channel วันนี้นะคะเราจะไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับการกิน แต่ว่าจะมาทำคลิป มันมีหลายๆคนใช่ไหมที่เหนือได้ลงคลิปที่มันชื่อคลิปว่ากินอะไรนะ กินวุ้นหรือเปล่านะ กลับไปดูตรงนั้นได้ กินวุ้น และเหนือบอกไปแล้วว่าใครอยากจะให้เหนือทำคลิปอะไร ให้คอมเมนต์มาด้านล่าง ใช่ไหม ยังจำได้อยู่ใช่ไหม คอมเมนต์มา มีหลายคอมเมนต์ที่อยากจะให้เหนือทำคลิป Q&A นะ เดี๋ยวรอนิดนึงนะคะทำแน่นอนนะคลิป Q&A นะคะ รอแป๊บหนึ่งรอสักเล็กน้อยอีกอึดใจเดียวจะได้ถามคำถามของเหนือแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา <laughs> ทำคลิปตั้งชื่อให้น้องใหม่ น้องใหม่ในที่นี้ก็คือสัตว์เลี้ยง แต่ว่าเหนือยังไม่ได้ซื้อมาหรอกนะคะ เหนือยังไม่ได้ซื้อมาหรอกนะ เห็นไหมกำแพง เห็นกำแพงไหมเหนืออยู่ที่ฉากเขียวอันเก่านะคะ ซึ่งถ้าจะไปถ่ายข้างนอกก็จะดูมืดๆนะคะ แต่เดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดูบรรยากาศนะจ๊ะ ท้ายคลิปจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ จะมาทำคลิปตั้งชื่อให้น้องใหม่ของเรา เหนือยังไม่แน่ใจ เหนือ 50-50 ในการตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงให้น้องใหม่ ตอนแรก จะซื้อหมาชิวาว่าราคาหลักพัน 4,000 กว่าบาท ขนสั้น ซึ่งเหนืออยากได้ขนยาวนะ แต่ก็ตามใจเขาเหอะ ตามใจพ่อกับแม่นะคะ ว่าจะเอาขนสั้นหรือขนยาวนะ และเขาบอกว่ายังไม่ได้ซื้อนะคะ อาจจะซื้อกระต่ายมาเลี้ยงก่อน เหนือก็ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อวันไหนอีกล่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยุ่งๆเกี่ยวกับงานกันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเหนือก็คือแบบยังไงอะเขาเรียกว่ายังหาตังค์ด้วยตัวเองไม่เป็นนะคะ แต่ก็กำลังจะหาตังค์ด้วยตัวเองด้วยคือการทำ YouTube ลง YouTube ให้ทุกคนดูนะคะ ก็ตั้งชื่อเนี่ยเหนือมีให้อยู่ 4 เพศ สี่เพศนะที่นี้ไม่ใช่มีหมามีสี่เพศนะ มีหมาเพศผู้เพศเมีย กระต่ายเพศผู้เพศเมียนะคะ ก็อย่างแรกให้ทุกคนนะคะ ช่วยตั้งชื่อให้น้องกระต่าย เหนือเล็งไว้ว่าต้องเป็นตัวเมียแน่นอนนะ ตั้งชื่อให้น้องกระต่าย ตัวเมียนะคะ เป็นตัวเมีย ย้ำกระต่ายเป็นตัวเมียนะคะ อาจจะเป็นตัวเมียด้วยนะคะ ตัวเมียนะคะ เหนือให้ทุกคนตั้งชื่อมา และให้ขอความร่วมมือนะคะ ขอความร่วมมือ FC ทุกๆคนนะคะ ให้เขียนชื่อด้วยว่า hashtag กระต่ายตัวเมีย hashtag กระต่ายตัวเมีย แล้วก็เติมชื่อลงไป เวลาเหนือได้น้องใหม่มาเหนือจะได้มาไล่ดูนะคะว่า ถ้าสมมติว่า จะไล่ดูว่าตัวเนี้ยชื่อ ลักกี้ ตัวนี้ชื่อตูบ ตัวนี้ชื่อ ต้อย อะไรประมาณนั้นนะคะ ขอความร่วมมือนะ ขอความร่วมมือนะคะ ช่วยใส่แฮชแท็กและเติมคำว่ากระต่ายตัวเมีย แล้วก็เติมชื่อข้างหลังนะคะ เวลาเนี่ยได้น้องใหม่มาปุ๊บเนี่ยจะได้มาเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูได้เลยว่า อ๋อ ตัวนี้ FC จะให้ตั้งชื่อว่าลักกี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่สับสนกันเนาะ อาจจะได้ซื้อหมาแล้วก็กระต่ายมาด้วยนะคะ ตอนนี้หมาเล็งๆอยู่ไว้หลักร้อยกับพัน เพราะว่ากระต่ายมันประมาณ100 บาท พันกว่าบาทใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยแพงใช่ไหมอ่ะ ก็ช่วยหน่อยใส่แฮชแท็กแล้วก็พิมพ์ว่ากระต่ายตัวเมียแล้วก็ชื่อจุดๆๆอะไรก็ว่าไปนะคะ ขอความร่วมมือนิดนึงนะเดี๋ยวขอความร่วมมือนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่งงเนาะ อันนี้ก็จะเป็น EP 1 นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะ ถ้าได้สัตว์เลี้ยงมาอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ EP ต่อไป อันนี้คือ EP 1 นะ ในช่องเหนือ IP Channel นะคะ ก็ <coughs> โอเค มาให้ทุกคนช่วยตั้งชื่อน้องกระต่าย เสร็จปุ๊บนะคะ ให้ช่วยตั้งชื่อน้องหมาของเหนือนะ อาจจะได้มา2ตัวเลยก็ไม่รู้ก็ไม่แน่ใจ อยากได้ตัวเมียมากที่สุด เพราะว่าตัวผู้มันชอบดื้อ ตัวเมียมันอยู่กับเราได้ มันอยู่กับผู้หญิงได้ ตัวผู้เนี่ยมันจะชอบอยู่กับผู้ชายมากกว่าใช่ไหมอ่ะ <coughs> โอเคนะคะ ต่อไปตั้งชื่อให้น้องหมาชิวาว่า แฮชแท็กหมาชิวาว่า ไม่เอาชิวาว่าก็ได้ แฮชแท็กน้องหมาอ่ะ ใส่แฮชแท็กน้องหมาพร้อมกับแฮชแท็กกระต่ายที่เหนือบอกไปตอนแรก ใส่คำว่าแฮชแท็กน้องหมาแล้วก็ชื่อ อีกบรรทัดหนึ่งใส่แฮชแท็กน้องกระต่าย แล้วก็ชื่อเอาอย่างนี้ดีกว่า ทวนให้อีกรอบนึงข้างบนแล้วแต่ใครจะตั้งก็ได้นะข้างบนข้างล่าง ใส่แฮชแท็ก น้องหมาเว้นวรรคแล้วก็ชื่อ อันต่อมา อันข้างล่างแฮชแท็กน้องกระต่ายและก็ชื่อ เวลาเหนือได้น้องใหม่มาปุ๊บเหนือก็จะมาไล่อ่านชื่อดูว่าใครอยากจะให้ตั้งชื่อน้องหมา ว่าอะไรใครอยากจะตั้งให้ชื่อน้องกระต่ายว่าอะไรนะคะ โอเคค่ะนี่คือเป็นคลิป EP 1 ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็คือมาตั้งชื่อให้สัตว์เลี้ยงน้องใหม่นะอันนี้คือเหนือแค่มาบอกไว้เฉยๆนะคะมันจะได้ไม่ยุ่งยากในการที่ให้น้องหมามาแล้วให้น้องกระต่ายมาแล้วก็ค่อยมาตั้งชื่อกันแบบตรงๆมันจะคิดยากมากๆเลย ตอนนี้เหนือเล็งน้องหมาไว้ตัวหนึ่งกับน้องกระต่ายตัวหนึ่งน้องหมาให้ชื่อถ้าเป็นตัวเมียนะให้ชื่อน้ำเต้าหู้อีกตัวหนึ่งให้ชื่อว่า อะไรชื่อว่าอะไรเดียทองม้วน นะคะแล้วเล็งไว้2อันก็คือน้ำเต้าหู้กับทองม้วนนะจ๊ะ โอเคช่วยตั้งชื่อให้เหนือหน่อยนะโอเคค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันเลยดีกว่าทุกคนอย่าตกใจหน้าเหนือนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหนือใช้แสงในการช่วยให้มันขาวกระจ่างใสขึ้นเพราะว่ามันมืด เพราะว่าตอนนี้พายุมันเข้าอยู่ใช่ไหมล่ะโอเคไปกันเลยจ้ะไป แห่โอเคมาแล้วทุกคนอันนี้ก็อย่าตกใจหน้าเหนือกันเลยนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยใช้แสงแล้วไปดูกันดีกว่า ตอนนี้ก็ ฝนตกรินริน เห็นไหม อากาศข้างนอกฝนตกรินริน นะจ๊ะ นะคะรถมาด้วย รถมานะคะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวตากผ้าไว้อยู่เนาะ บรรยากาศเป็นไงคะ ครึ้มฝนตกรินรินครึ้มตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเหนือก็มาแบบ มาให้ดูบรรยากาศวันนี้เลย อะไรคะลูก ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะไอ้สองตัวนั้น เนาะ ก็โอเคไปเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันดีกว่า นั่งจบคลิปกันตรงไหนดีวะ โอเคจบคลิปตรงนี้แหละ โอเคนะคะถ้าใครนะคะชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ อ้วนจ๋า ถ้าใครนะคะชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะและก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้เหนือด้วยนะคะ อันนี้คือการ สัตว์เลี้ยง EP 1นะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า